โอ้โห อันนี้สิ ลงของจริง ลงถูกเลย ลงได้ใจ น้ำมันดิบอะไรขึ้นมาตั้ง ห้า วันติดๆ ไม่มีวันลงเลยหรือไง ปรากฏว่าเมื่อคืนลงทีเดียววูบวาบหายวูบไปเลยนะฮะ แต่อาการอย่างนี้ลงของจริงหรือเปล่านะครับ ราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กสหรัฐอเมริการวมถึงราคาน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือในคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าสร้างความแบบพลิกผันพอสมควรเลยนะฮะ เพราะว่าสถานการณ์ความตึงเครียดอะไรต่างๆเนี่ยมันยังลุมล้อมกันอยู่ที่จะผลักดันให้ราคาน้ำมันดิบนั้นไปไกลได้มากกว่านี้ โดยเฉพาะ สอง วันที่ผ่านมาก็เกิน แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนปรากฏว่าปิดตลาดแล้วถือว่าใจชื้นเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กสหรัฐนั้นปิดที่ เจ็ดสิบสาม เหรียญห้าสิบเจ็ด เซนต์หายไป สาม เหรียญห้าสิบเจ็ด เซนต์ครับ เท่ากับเป็นเปอร์เซ็นต์คือหายไปถึง สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ คืนเดียวนั้นร่วงเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ นั่นก็หมายความว่าทำไมฮะ ไนเม็กซ์หรือว่านิวยอร์กสหรัฐเนี่ยเขาขึ้นมา ห้า วันติดกัน แปด เหรียญเก้าสิบเจ็ด เซนต์ บวกตั้ง สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หยุดสถิติการขึ้น ห้า วันแบบดุดันเหลือเกินนะฮะ เบรนท์อังกฤษทะเลเหนือเป็นยังไง ก็ปรากฏว่าเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือเมื่อคืนก็ลง สาม เหรียญเจ็ดสิบห้า เซนต์สูสีเลยนะครับ หายไป สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เกิด สอง อย่าง หนึ่ง หลุด แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล สอง ลงมาจอดที่ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ และนั่นก็ทำให้ ห้า วันติดกันที่น้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือขึ้นสะสมถึง เก้า เหรียญสิบหก เซนต์หรือ สิบสองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นว่าจอดนะฮะ เป็นข่าวดีแน่ แต่มันเป็นข่าวดีได้นานแค่ไหน เพราะว่าอย่างที่เคยบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าสถานการณ์ของราคาน้ำมันดิบในช่วงที่เหลือของ สาม เดือนสุดท้ายปีนี้คือไตรมาสที่สี่เนี่ยถ้าไม่มีสถานการณ์ปัจจัยแทรกซ้อนเหนือความคาดหมาย โดยเฉพาะเหตุการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแบบทีละครั้งหย่อมๆหรือเรื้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 อรังยาวๆนี่นะฮะ ราคาน้ำมันดิบจะสู่ขาลงครับ เพราะเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจโลกนั้นไม่เอื้อให้มีความต้องการอยากจะใช้น้ำมันดิบเลยนะฮะ ในขณะเดียวกันในกลุ่ม โอเปก Plus ก็จดจดจ้องจ้องอยู่นะว่าไอ้ถ้าต่ำไปกว่านี้ก็ไม่ดีนะ เพราะว่ากำไรก็ไม่ได้ถูกไหมครับ ทุกวันนี้ตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาสสามจนไปถึงต้นไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยราคาน้ำมันดิบจะวิ่งเฉลี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะฮะประมาณ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ลงไปขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ตลาดน้ำมันดิบโลกเนี่ยเล่นตามกระแสข่าวทั้งนั้น ที่ไหนมีข่าวดีตอนนี้เนี่ยขอลงเลยโดยเฉพาะยิ่งข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน อิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์ อิสราเอลกับทางด้านของฮามาสติดอาวุธ เมื่อคืนมีกระแสข่าวอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่ามีโอกาสและความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์เนี่ยนะครับเขาจะเปิดโอกาสในการเจรจาหยุดยิงกับอิสราเอล นี่คือข่าวที่ออกมาเมื่อคืนนะฮะ ก็เช็คกันใหญ่เลยว่าจริงหรือไม่จริงตรงหรือไม่ตรงหรือว่าใครเป็นคนเสนอข้อตกลงตรงนี้ที่บอกว่าอยากจะเจรจาหยุดยิง ไม่มีการยืนยันทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอิสราเอล ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮิสบอลเลาะห์ก็ดีเนี่ยครับ เอาแล้วกระแสมันมาได้ยังไงนะฮะคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า ดูเหมือนจะมีความพยายามจากฝ่ายหนุนหลัง ของทางด้านฮิสบอลเลาะห์ว่าหุย ดูท่าทางเนี่ยนะฮะถ้าไประยะยาวแค่ตอนนี้ก็สูญเสียกำลังไปเยอะมากเลยเนี่ยนะครับถ้าจะมีการพูดคุยเจรจาหยุดยิงเป็นครั้งเป็นครั้งเป็นช่วงระยะเวลาผ่อนหนักบักเอาแล้วก็วางกลยุทธ์กันใหม่ได้หรือไม่นี่เป็นกระแสที่ออกมาเมื่อคืนนะครับทำให้ราคาน้ำมันนั้นถูกเทขายหนักขนาดนี้แต่พอเรามาดูเกี่ยวกับทิศทางของกระแสข่าวเราจะพบว่าอิสราเอลนั้นเขาเป้าหมายเขาชัดเจนนะฮะ ถล่มต่อไม่รอแล้วก็เก็บตามแผนไปเรื่อยๆของเขาที่เพิ่งผ่านวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครบหนึ่งปีของการโจมตีโดยฮามาสติดอาวุธที่ฆ่าคนในอิสราเอลถึง หนึ่งพัน คนในงานคอนเสิร์ตกลางทุ่งเนี่ยนะฮะดังนั้นแล้วถ้าดูอย่างนี้ก็แสดงว่าอาจจะดีใจได้เพียงแค่ไม่กี่วันหรืออาจจะเป็นแค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเองนะครับถ้าสถานการณ์ของการโจมตีอิสราเอลเข้าไปในกลุ่มของฮามาสติดอาวุธหรือว่าจะเป็นฮิสบอลเลาะห์ในพื้นที่ของประเทศเลบานอนโดยเฉพาะทางภาคใต้ขณะนี้เนี่ยนะครับเป็นเป้าหมายหลักสำคัญคือเราจะเห็นการตั้งเป้าหมายบุกโจมตีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างของอิสราเอลในช่วงประมาณกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนถึงวันครบรอบคือวันที่เจ็ดตุลาคมเนี่ยเขาทำต่อเนื่องมาตลอดพ้นเจ็ดไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังทำต่อไปนะฮะนั้นโดยสถานการณ์ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยนะครับได้แต่เฝ้าแล้วก็ได้แต่มองนะครับว่าจะไม่ลุกลามเป็นคู่ขัดแย้งคู่ใหญ่เกิดขึ้นเรื่อยๆขึ้นมานะครับอย่างน้อยก็เป็นลมหายใจเฮือกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราก็อยากจะดูครับว่าราคาน้ำมันไทยที่ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมเติมมาตั้งแต่เมื่อวันที่แปดเนี่ยเป็นราคาสูงสุดในรอบสิบเอ็ดวันเนี่ยนะฮะวันนี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันขึ้นมาตั้งห้าวันติดกันแล้วอันนี้ก็ฝากไว้เพราะว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบอย่างที่บอกไปนะครับปัจจัยแทรกซ้อนเท่านั้นครับตอนนี้ที่ดันราคาขึ้นมาแพงอย่างชนิดที่น่าตกอกตกใจเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ